นโยบายรัฐบาลในช่วงนี้ตั้งข้อสังเกตว่าพยายามที่จะเข็นออกมาแบบรัวๆเลยนะ
ค่ะ
ค่ะหลังจากคนละครึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในแง่คนลงทะเบียนลงกันเต็ม
อืม ค่าน้ำค่าไฟมาแล้วนี่ใช่ไหม
ค่าน้ำค่าไฟว่ายังไง
เอ๊ะเหมือนเราเห็นข่าวแวบๆใช่ไหมคุณผู้ชมเราเห็นข่าวมาว่าเหมือนกับ
อ๋อ
ท่านรัฐมนตรี ด้านคลังหรือว่าด้านเอ๊ะพลังงานนี่ใครนั่งนะ
อ๋อมีความพยายามจะลดค่าน้ำค่าไฟอยู่ใช่ไหม
ใช่ๆเห็นมีการประกาศอยู่เมื่อวานเนี่ยเห็นข่าวแวบๆนะไม่แน่ใจ
อืมคือเมื่อวานนี้ในครม.
อ๋อลดน้ำมันดีเซลเบนซิน
เศรษฐกิจ อ๋อค่ะ
อาจำผิด มีการลดราคาน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลนะเมื่อวานเนี่ยก็ด้านหนึ่งก็ขยับแล้ว
ค่ะ อือฮึ ในอันนี้เรากำลังจะวาดภาพให้เห็นถึงความพยายามในการเข็นผลงานในระยะอันสั้นนะเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งเนี่ยเมื่อวานนี้ครม.เศรษฐกิจเขาก็มีการ
ค่ะ
พูดถึงแผนงาน Quick Big Win ด้านพลังงานนะคะ ตอนแรกโบอ่านข่าวผ่านๆนะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่ปรากฏว่า
อืม
ผู้รู้ผู้สนใจทางด้านพลังงานเนี่ยก็ มีคอมเมนต์กันว่าเฮ้ยนี่คือนโยบายที่เข้าท่าก็เลยทำให้เราต้องมาอ่านอีกทีหนึ่งนะคะคือมันเป็นการทำ
อืม
2-3 layer อะ layer แรกเนี่ยคือการที่ ลดความสำคัญของพลังงานที่เราต้องพึ่งจากไฟฟ้าปกติอะ
อืม
โดยเอา solar roof โซลาร์เซลล์เนี่ยมาใช้แบบค่อนข้างจะครบวงจร
อือฮึ
คือเขาจะมีการทำโซลาร์ฟาร์มชุมชนคือเอาเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการเกษตร
อะฮะ
นะคะมีการทำโซลาร์สูบน้ำเพื่อการเกษตรมีการทำ solar rooftop ให้บ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็มีการทำโซลาร์ลอยน้ำในเขื่อน รวมถึงให้แต่ละชุมชนน่ะอันนี้ฟังจากที่ท่านโฆษกรัฐบาลให้สัมภาษณ์นะให้แต่ละชุมชนน่ะมีการสร้างโซล่าบางอย่างโบจำคำเทคนิคไม่ได้แต่ว่าให้เกิดพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นในชุมชนเราให้ชาวบ้านสามารถมาซื้อพลังงานจากตรงนี้ได้
อืม
ซึ่งจะราคาถูกกว่าพลังงานจากไฟฟ้าปกติ
คือมีเรียกว่าเหมือนกับมีโรงจ่าย มีโรงจ่ายที่เป็น center ให้เออๆพยายามคิดพยายามจะเรียกให้ถูกไม่รู้จะเรียกยังไงเหมือนกัน
เรานึกภาพแบบนั้นนะ แล้วก็ ค่ะซึ่งในระดับชาวบ้านอาจจะมองว่าการส่งเสริมไอ้สิ่งเหล่านี้ solar roof ถ้าบ้านใครติดเนี่ยเอาค่าใช้จ่ายที่ไปใช้ในการติดมาลดหย่อนภาษีได้นะอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืมอืม
มองเผินๆเราจะรู้สึกว่าเราได้ลดค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าคิดไปถึงระดับโครงสร้างมันคือการไปลดความสำคัญ ของพลังงานที่เกิดจากทุนใหญ่
อืม
คือปกติเราต้องพึ่งพาพลังงานจากที่เดียวใช่ไหม แต่ว่าการที่ทำให้ เกิดพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นทางเลือกอ่ะมันทำให้ลดการพึ่งพาตรงนั้น
ก็เหมือนให้แต่ละชุมชนน่ะมีจุดจ่ายพลังงานแสงอาทิตย์ในแต่ละชุมชนของตัวเองอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ในระยะยาว อันนี้เป็นนโยบายใช่ค่ะหรือแม้แต่เราอะค่ะบ้านเราอะถ้าเกิดว่าเราจะไปติด
อา
solar roof อะค่ะ
ๆอืม
เราก็เอาเงินที่เราจ่ายค่าติดนั้นนะคะไปลดหย่อนภาษีได้
ไปลดหย่อน อืมอืมเดี๋ยวนี้ก็ทำกันเยอะนะในกรุงเทพอะ
อ๋อบางบ้านเนอะขับผ่านแล้วเห็นอยู่
เออใช่ๆเขาก็มีของตัวเองกันน่ะ
ค่ะ
ติดครั้งเท่าไร 200,000มั้งคะติดบนหลังคา
ก็ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแล้วนอกจากนั้นก็มีการจะทำเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานระบบพลังงานรองรับภาคอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็มีมาตรการสร้างความยั่งยืนระยะยาวรองรับ Net Zero ในปี 2050
อืม
Net Zero นี่ก็คือการทำให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยลดลงเหลือให้น้อยที่สุด
อืมอืม
โดยจริงๆเราก็ยังต้องใช้อยู่แหละแต่ว่าอาจจะต้องมีมาตรการในการสร้างพลังงานสะอาดเพื่อมา offset หรือไอ้ประเภทการปลูกป่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็เพื่อมาลดเรื่องของคาร์บอนที่เกิดขึ้น
อืม คือมันก็เป็นวาระโลกแล้วแหละเรื่องของพลังงานสะอาดวันนี้แบบว่าทุกประเทศมันก็จะมีเวทีเนาะในการที่จะผลักดันเรื่องนี้แต่ว่าอย่างที่บอกอยู่ๆก็จะแบบจะไล่พลังงานเก่าออกไปเลยมันก็คงไม่ได้แต่เขาก็วางแผนในการค่อยๆขยับเข้าไปเพราะอนาคตเนี่ยพลังงานรูปแบบเดิมมันก็คงจะหมดไป
อืม ค่ะ อื มๆอา
ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ก็ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าไอ้หลักการในการที่จะมีข้อตกลงใดๆก็แล้วแต่เขาบอกว่าบางทีนะเรื่องของการเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ย เป็นเงื่อนไขสำคัญด้วยนะไม่ว่าจะเป็น
อา มีแต้มมีแต้ม
ไม่ว่าจะเป็นการตกลงด้านเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องบอกว่าประเทศคุณมีการคำนึงเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติหรือเปล่าด้วย
ใช่ๆ ใช่ เช่นเดียวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน
ใช่
ซึ่ง2เรื่องนี้ทาง EU จะให้ความสำคัญมาก
อืม
ค่ะ ก็ถือว่าเราก็ on track อยู่นะคะ นอกจากนั้นก็เห็นข่าวมีนโยบายจากกระทรวง DE ด้วย
อา
นะ
คุณชัยชนกชิดชอบใช่ไหมคะออกมาขับเคลื่อนล่าสุดมาเนี่ย
ก็หลายอย่างเลยค่ะ
ก็บอกว่าแหมเปิดเกมรุกทุกมิติเลยนะคะสำหรับรัฐมนตรี DE คนปัจจุบันคุณชัยชนกชิดชอบนะคะ ก็มีการสางกฎหมายค้างท่อปลดล็อกการผูกขาดโลจิสติกในอีคอมเมิร์ซนะคะไปจนถึงการคุมเข้มมาตรการสินค้าออนไลน์หลังจากที่มันมีเคสเด็กเสียชีวิตจากของที่ไร้มาตรฐานนะคะก็เรียกืว่าเดินหน้าประกาศยุคใหม่ของ
อืม อ ม
DE ต้องเท่าทันดิจิทัลและยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
อ่ะมีสาระสำคัญอะไรบ้างตรงนี้
อืม ก็คือเรารู้สึกว่าทางรัฐบาลหรือถ้าพูดตรงๆก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
พยายามจะใช้ช่วงเวลานี้อย่างเต็มที่มากๆนโยบายที่ถูกเอามาไฮไลท์อ่ะ
อือฮึ
จะแต่ละสัปดาห์เนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะ ก็คือแต่ละสัปดาห์จะมีเรื่องใหม่ออกมาขายเสมอ
อืมอืม
แต่ก็น่าสนใจว่า ช่วงนี้ก็มีคนตั้งคำถามว่านายกอาจจะยุบสภาเร็วกว่านั้นหรือเปล่าก็เลยเป็นประเด็นให้ได้เอามาถกเอามาวิเคราะห์กันได้ว่าคิดว่านายกอยากจะรีบยุบสภาเพื่อชิงความได้เปรียบทางการเมืองในช่วงนี้หรือยุบเพื่อหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจจากการที่มีคนพยายามจะโยงเรื่องสแกมเมอร์ต่างๆหรือในอีกทางนึงก็เอ๊ะมีเตรียมของไว้ขายขนาดนี้จะรีบยุบหรือเปล่า
อืมอืม อืม อืมมีคนไปถามนายกเหมือนกันเนี่ยเมื่อวานแต่ว่าด้วยคำตอบในภาพรวมของท่านเนี่ยเหมือนกับพยายามจะจี้ถามท่านนะเรื่องของการยุบสภาว่าตกลงท่านจะยุบไหมยุบเมื่อไหร่ยุบ
ค่ะ
นั้นหรือเปล่าแล้วท่านนายกก็พูดทำนองเหมือนกับว่า
อืมๆ
คือเข้าใจแหละว่าสื่อที่พยายามถามอ่ะก็คือพยายามที่จะบี้ไปในมิติเหมือนกับจะคอยสังเกตดูว่าเอ๊ะที่จะยุบนี่ยุบเพื่อหนีอะไรหรือเปล่า
อา
อะไรเหล่านี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็มีการไปบิดอีกแบบหนึ่งเพราะท่านนายกพูดประโยคที่ว่าอะไรนะ
ค่ะ
ถ้า
ถ้าผมจะหนี
ผมอยากอยู่ถ้าผมอยากอยู่ผมก็อยู่
ถ้าผมอยากหนีผมก็หนี
ถ้าผมอยากหนีผมก็หนีไอ้คำว่าหนีก็โอเคอาจจะเกิดจากประเด็นที่ว่าถ้าการเมืองมันดูว่ามันเริ่มรกแล้ว
อา
มันเริ่มรู้สึกไอ้นี่แล้วยุบสภาไปเลยดีกว่าแต่ถ้าผมอยากอยู่ผมก็จะอยู่ต่อมีคนไปบิดอีกแบบว่านั่นไงเริ่มตระบัดสัตย์แล้ว
ค่ะ อ้าว <chuckles>
คือคำว่าอยากอยู่ต่อแต่ท่านมีแนบท้ายว่ามันก็มีกำหนดของมันอยู่แล้วคือถ้าผมอยากอยู่ผมก็อยู่จนครบตามกำหนดที่ประกาศแหละคือ31มกราคม
อา
มันไม่ได้พูดว่าอยากอยู่ฉันจะทะลุทะลวง
จะอยู่ไปยาวๆอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ไอ้ความหมายท่านพูดคำนี้แต่เวลาคนที่ไปแคปคำพูดท่านน่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เอาประโยคแนบท้ายตรงนี้มาพูดไง
อ๋อ
มันก็เลยคนก็ถล่มทัวร์ลงนายกเลย
ก็เลยตีความไปทั้งสองทางเลย
ใช่ใช่
เอาจริงๆบอกว่า Key Message ดูจากอากัปกิริยาการตอบที่ออกรำคาญนิดๆเนี่ยนะ
อืม
คือท่านแค่อยากจะบอกว่ามันอำนาจนายกอะจะมาถามอะไรอยากจะผมอยากทำเมื่อไหร่ผมก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมถ้าท่านมองว่าอ้าวโอเคภาวะคือมันต้องคำนึงหลายด้านนะปัจจัยแวดล้อมทางการเมือง
เออ ก็คือ ค่ะ อืม
แล้วก็โอเคความพร้อมทุกอย่างและวางกลไกในการที่จะนำไปสู่การต่อยอดเพื่อแก้ปัญหาในรัฐบาลสมัยหน้าอาจจะเสร็จแล้ว